วัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนู หมูกรอบกระเทียม และหมูกรอบกระเพราค่ะ น่าสนใจอย่างไรไปติดตามชมค่ะ
Come and join with us in Enjoy Eating Channel right now. Enjoy Eating Channel.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมนูหมูกรอบเมนูแรกกับเมนูหมูกรอบกระเทียม for kids นะคะ สำหรับเด็กๆแบบไม่เผ็ดนะคะ กรอบและหอม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมนูที่สอง หมูกรอบกระเพรา น่ากินใช่ไหมล่ะคะ เมนูนี้ของผู้ใหญ่ทานเผ็ดได้ค่ะ ส่วนเมนูนี้ หมูกรอบกระเทียมของเด็กนะคะ น่ากินใช่ไหมล่ะคะ ช่วงชวนกันเข้าครัว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูหมูทอดนะคะ ทอดอย่างไรไม่ธรรมดาต้องไปติดตามชมค่ะ เมนูหมูทอดก็ต้องมีเนื้อหมูนะคะ วันนี้เราใช้ในส่วนของสามชั้น แม่บ้านไปซื้อแบบที่สไลด์มาเรียบร้อยแล้ว หนาไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งเป็นคำๆกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมของวันนี้จะมีหมูสามชั้นแม่บ้านใช้อยู่หนึ่งกิโลนะคะ แป้งสำหรับใช้ทอดจะใช้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ อยู่ประมาณถ้วยครึ่งนะคะ เพิ่มไปนิดนึงคือแป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำเย็นจัดเลยนะคะ แม่บ้านเตรียมไว้อยู่ที่หกร้อยมิลนะคะ และในส่วนของที่จะเสริมเข้าไปตรงนี้นี่ที่ที่นี่จะเหมือนบ้านเราคือปูนแดงเนาะ ปูนแดงที่คนแก่กินกับหมากอันเดียวกันเลยนะคะ หาซื้อตามร้าน Asian Grocery นะคะ เราจะผสมในขวดน้ำอาจจะประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาในน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็เอาในส่วนที่น้ำที่เขาลอยขึ้นมา เอามาผสมกับในส่วนของการชุบทอดทุกอย่าง เล็กน้อยเท่านั้นเพื่อที่ของชุบทอดของเราทุกอย่างจะกรอบนะคะ วันนี้เราจะทำให้กรอบและไม่แข็ง วันนี้แม่บ้านหากระเพราให้นะคะ หาได้ใบใหญ่มากนานๆจะหาได้อย่างนี้นะคะ ในหน้าร้อน จะแอบเสริมอีกหนึ่งเมนู ไว้เจอกันช่วงท้ายค่ะ เตรียมอ่างผสมกันนะคะ เพื่อที่จะมาผสมแป้งวันนี้เนาะ นี่ในส่วนของแป้งกรอบถ้วยครึ่งนะคะ จะเป็นแป้งจีนแป้งไทยได้หมดนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำเย็นนะคะ เราค่อยๆใส่ไปเนาะ เทไปละทีละหน่อย เดี๋ยวแม่บ้านจะบอกสัดส่วนไว้ให้ตอนท้ายนะคะ นี่น้ำปูนใส ปูนแดงเมื่อกี้นะคะ เติมน้ำเย็นอีกนิดนึงนะคะ ดูสี จะเข้มข้นไปนะคะ คนทุกอย่างจนเนียนนะคะ ความเหนียวความเข้มข้นจะอยู่ได้ประมาณนี้นะคะ เติมพริกไทยดำนะคะ ไปหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสนะคะ สองช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ที่เราใส่ไปทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปรอทอดกัน พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ แป้งก็พร้อมแล้ว หมูก็พร้อมแล้วนะคะ ชุบทอดทีละหนึ่งชิ้นนะคะ ชุบทอดทีละหนึ่งชิ้นนะคะ ทอดจนให้เต็มกระทะเลยนะคะ เราจะได้ไม่เสียเวลาก็จะได้ประมาณเกือบสิบชิ้นนะคะ ตอนนี้เราเบาไฟลงแล้ว เพราะเนื่องจากว่าเขาร้อนมากนะคะ และมันก็จะมีความร้อนอยู่ในกระทะอยู่ตอนนี้ เพิ่มไฟขึ้นเป็นไฟกลางนะคะ ปล่อยเขาสักพักนึง เริ่มจะลอยตัวนั่นก็คือว่าอีกด้านหนึ่งเริ่มโอเคแล้ว เราก็กลับนะคะ กลับด้านทีละอันจนครบทุกอันนะคะ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มจะลอยตัวขึ้นมา ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เริ่มจะสุกทั้งสองข้างเราเอาพอเหลือง แล้วเราก็จะเอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันไฟร้อนนะคะ ขอใส่ใบกระเพราทอดกรอบเล็กน้อยทอดให้จนกรอบเลยนะคะ พอกรอบได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราพักสะเด็ดน้ำมัน หมูทอดกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เมนูว่าเป็นหมูทอดกรอบ แต่ว่าจะแถมเข้าไปอีกเพิ่มในนั้นอีกประมาณอีกหนึ่งเมนูนะคะ มีเครื่องปรุงตามนี้นะคะ มีอะไรกันบ้าง ในหมูกรอบตรงนี้นะคะ เราจะทำให้เด็กหนึ่งจาน แล้วเราก็จะประยุกต์ผัดเป็นกระเพราให้ผู้ใหญ่อีกหนึ่งจานนะคะ พื้นฐานมีน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลา น้ำตาล ต้นหอมซอย พริกหยวกซอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พริกกระเทียม หอมใหญ่นะคะ ไปดูกันตอนปรุงค่ะว่าไม่ธรรมดาอย่างไร พอกระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียมที่เราสับไว้เมื่อกี้นะคะ เจียวกระเทียมจนเหลืองเลยนะคะ พอกระเทียมเจียวของเราเหลืองแล้วนะคะ เบาไฟลงนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนชานะคะนำหมูที่เราทอดกรอบเมื่อกี้ลงเข้าไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้ไฟอ่อนๆนั่นแหละค่ะโรยผงปรุงรสลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ พริกไทยดำเล็กน้อย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เร่งไฟเป็นไฟกลางได้เลย พอรู้สึกว่าเขาคลุกเคล้ากันจนทั่วแล้วนะคะ โรยด้วยต้นหอมซอย คนอีกทีปิดไฟนะคะ ไปเจอกันช่วงพร้อมเสิร์ฟเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมนูหมูกรอบเมนูแรกกับเมนูหมูกรอบกระเทียม For Kids นะคะ สำหรับเด็กๆแบบไม่เผ็ดนะคะ กรอบและหอม พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกกับกระเทียมนะคะ คั่วให้ทุกอย่างจนหอมนะคะ พริกหยวกนะคะ หอมใหญ่นะคะ เพิ่มแครอทนิดหน่อยเพิ่มสีนะคะ ผัดทุกอย่างจนคิดว่าผักสุก แต่ไม่สุกมากแค่สลดพอเนาะ เอาให้ยังมีความกรุบกรอบของรสชาติของผักนะคะ เติมน้ำมันหอยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยครึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรสใส่ไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เหมือนผัดกะเพราบ้านเราทั่วไปเติมน้ำปลาครึ่งช้อนชาพอนะคะ ให้ได้ความเป็นไทย ตอนนี้ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน หมูกรอบ เคลือบด้วยผัดกะเพรานะคะ เติมใบกระเพรานะคะ เท่านี้ก็หอมมากๆแล้วใช่ไหมคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนทั่ว ไปเจอกันช่วงพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูที่สอง หมูกรอบกระเพรา เมนูแรก หมูกรอบกระเทียมนะคะ เพิ่มความเป็นไทยให้กับเมนูนี้ กระเพรากรอบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมนูที่สอง หมูกรอบกระเพรา น่ากินใช่ไหมล่ะคะ เมนูนี้ของผู้ใหญ่ทานเผ็ดได้ค่ะ ส่วนเมนูนี้ หมูกรอบกระเทียมของเด็กนะคะ น่ากินใช่ไหมล่ะคะ
ช่วงพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ วันนี้เมนู หมูกรอบกระเทียมและหมูกรอบกระเพรานะคะ ชิมค่ะ <laughs> ท่าทางจะกรอบเนาะ กรอบไหมลูก
ก็ก็ก็
กรอบมาก เห็นไหมคะ ยังได้ยินเสียงกรุบกรอบกัน อันนี้แบบเผ็ดนะคะ แม่ชิมเนาะ
Wow, it's delicious.
อืม เมนูน่าสนใจนะคะ หมูกรอบกระเทียมและหมูกรอบกระเพรา นำเสนอสองเมนูนะคะ วันนี้เพื่อนๆได้กำไรกันแล้วต้องลองไปติด
That's amazing.
ตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สองเมนูในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบกระเทียมหรือหมูกรอบกระเพราให้ไปแล้วสองใจนะคะ อย่างไรก็ให้ใจแม่บ้านกลับคืนมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี
ช่วงเก็บตก
Love Challenge! Yay!
Joy
Eating
Eating
Channel.
Channel.
ช่วยกดไลค์พอใจช่วยกดแชร์แค่ช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ